ถึงเวลาหรือยัง ที่ประเทศไทยที่เรารักจะเริ่มก้าวไปถึงจุดที่จะมีอนาคตสดใส ประเด็นสำคัญก็คืออยากให้ ความรู้สึกแบบนี้ครับ ความคิดแบบนี้เนี่ยเริ่มเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวไทยทุกคน อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้ แต่เป็นส่วนใหญ่ ที่เราจะคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะ รู้สึกด้วยนะครับ ว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่บ้านเมืองของเราจะก้าวเริ่มก้าวไปถึงจุดที่จะมีอนาคตสดใส ทำยังไงอ่ะ มันถึงจะเป็นแบบนั้น ให้เป็นการเริ่มก้าวแบบดีๆนะครับ แบบที่เราไม่ต้องไปเรียกร้องให้ใครต้องเปลี่ยน ไม่ต้องไปทำร้ายใคร ให้มันเป็นแบบดีๆ มันจะทำได้ไหมครับ แน่นอนครับ ผมมีคำตอบ อยากให้ไปดูจริงๆครับ พิมพ์ได้เลยใน YouTube สิบห้า คนเรามีดีขั้น สิบห้า สิบห้า สิบห้าทับหนึ่ง สอง สาม เนี่ย ก็จะเป็นคำตอบแบบปกติ แบบที่ให้พวกเราเนี่ยไปคิดต่อได้เอง แต่มันจะชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อเป็น สิบห้าทับสี่ ในส่วนของ สิบห้าทับห้า นะครับ ก็จะเป็นภาษาง่ายๆว่า เมื่อคนไทยยอดเยี่ยมดีจริง ประเทศไทยก็จะยอดเยี่ยมดีจริง ทุกท่านครับ ประเด็นสำคัญของมันก็คือ การที่คำตอบเหล่านี้ ความรู้สึกแบบนี้จะไปถึงพวกเราชาวไทย การที่จะมีพวกเราชาวไทยเนี่ยทยอยมีคำตอบดีๆ ที่ดีกว่า แบบที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยลองเสนอ มาให้ลองในวันนี้ การที่จะมีการดำเนินการ ที่ดีจริง ยืนยันนะครับว่ามันเป็นแบบงดงามและน่ารัก ทุกท่านครับ ผมเองก็จะขออนุญาตบอกต่อวิดีโอนี้ไปแบบแบบไม่คิดมากอ่ะ กดส่งต่อไปส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นทางไลน์ ก็อย่าว่าผมแล้วกันนะครับ มันเป็นความฝันของคนได้อ่ะ ที่อยากจะเห็นบ้านเมืองที่เรารักอ่ะ มีอนาคตสดใส มันคือประโยชน์ ประโยชน์ที่เราจะได้รับเมื่อเราได้อยู่ในบ้านเมืองที่ดี คนรักกัน ไม่ได้ มีปัญหากับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นการทำลายบ้านเมือง เราจะก้าวไปสู่จุดนั้นได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมก็อยากจะชวนพวกเรามาดูวิดีโอนั่นแหละนะครับ สิบห้า คนเรามีดีขั้น สิบห้า ก็อยากจะชวนพวกเรานะครับ บอกต่อแบบไม่คิดมาก ถ้าไปถึงพี่ๆดาราคนดังสื่อมวลชน ก็ช่วยกันคิดว่าจะทำให้เป็นข่าวเป็นกระแสได้ยังไง เพราะสมมุตินะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคม ถ้าเกิดว่าภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคนหลัก ยี่สิบ ล้าน ได้รับข่าวสารนี้ อืม ถึงเวลาหรือยัง ที่ประเทศไทยที่เรารัก จะมีอนาคตที่สดใสแบบดีๆ แบบที่ไม่ต้อง ไปว่าใคร ไปบังคับให้ใครเปลี่ยน ไปทำร้ายใคร ไปทำร้ายอะไรทั้งนั้นน่ะ มันจะดีไหมครับ ให้คนไทยเนี่ยเริ่มรู้โจทย์แบบนี้ เริ่มรู้สึก เริ่มพัฒนาความเป็นไปได้ คือคนเราเก่งอยู่แล้ว สามารถพัฒนาความเป็นไปได้ด้วยตัวเราเอง แต่ให้เป็นแบบดีๆนะครับ ไอ้แบบที่ไม่ดีเนาะ ก็ถือว่าผมไม่ ไม่สนับสนุนและไม่เกี่ยวข้อง เพราะว่าผมคิดแบบดีๆออกแล้วไงนะครับ จากนั้นนะครับ คิดภาพง่ายๆว่ามีคนประมาณหลักแสนคนที่เริ่มเอาจริง เริ่มมาดูวิดีโอประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมีคนประมาณหลักหมื่นที่เอาดีได้ไม่ใช่แค่วันเดียว แต่เป็นหลายๆวันต่อเนื่อง จากนั้นก็จะมีคนประมาณหลักพัน ที่เริ่มทำได้จริง จากนั้นอ่ะก็จะมีคนทยอยทำตามกันเอง มันเหมือนกับการค้าออนไลน์ ซึ่งแรกๆมีคนไม่กี่คน แต่ทุกวันนี้เนี่ยมีหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่พวกเราเนี่ยคนไทยจะร่วมทำให้บ้านเมืองของเรามีอนาคตที่สดใส ด้วยการตั้งคำถามง่ายๆว่าถึงเวลาหรือยัง ฝากด้วยนะครับ ฝากบอกต่อวิดีโอนี้โดยไม่คิดมาก พี่ๆคนดัง พี่ๆดาราสื่อมวลชน ช่วยกันทำให้เป็นข่าว ช่วยกันทำให้เป็นกระแส อย่ารำคาญผมที่ผมส่งวิดีโอประมาณนี้ ไปถึงพวกเราทุกคน อยากให้ไปดูคำตอบจริงๆ อยากให้ร่วมพัฒนาคำตอบที่ดีกว่าจริงๆ ฟังซ้ำก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ